กราบสวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ทุกทุกคนครับผม วันนี้เรามาปั่นจักรยานกันครับผม วันนี้เราปั่นได้ ยี่สิบห้า กิโลเมตร จริงๆเทปมันต้องยาวกว่านี้ บังเอิญไอ้เทปขามามัน เสียหมดเลย นี่ได้แค่เทปขาออก เส้นทางลูกผู้ชาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตั้งใจว่าจะไปวิ่งให้ได้สักสิบสองกิโลเมตร วันนี้เราก็ปั่นอยู่แค่แถวบ้านนะมันไม่รู้จะไปไหนนึกไม่ออก เสียดายเทปขาเข้าบรรยากาศแบบโคตรดีอ่ะโอ้โหเสียดาย ไอเรามันก็ไม่รู้นะว่าเทปมันจะเสียนะ ถ้ารู้ว่าเทปเสียนี่ก็น่าจะอัดยาวกว่านี้เสียดาย แล้วฟ้ามันจะมืดแล้วด้วย ปั่นระยะทางมันน้อยเราก็ต้องแบบใช้แรงให้หมดอะพยายาม ซอย ใช้ให้หมด ระยะทางมันสั้นนั้นเราก็ลาก แบบความเร็วสี่สิบอะไรเงี้ย ลากนาทีพัก นาทีกว่าพักอะไรเงี้ย ออกบ้านเย็นจัด เวลาปั่นน้อย <laughs> ฟ้ามืดไวเดี๋ยวนี้ พอรู้ว่าฟ้ามันจะมืดไวเราก็ต้องเร่งกลับบ้านอ่ะก็ต้อง สุดแรงเกิดนะเนอะ <laughs> สรุปวันนี้เราก็ได้แค่ยี่สิบห้ากิโลเมตร โอเคครับผมขอจบการบันทึกเทปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกคนครับผม บ๊ายบาย ไปแล้ว